ก็จะใช้เกลือ
อืม
เกลือนี้ต้องเป็นเกลือเม็ดใหญ่ เกลือป่นทำกับข้าวแกงอะไร ใช้ไม่ได้
อืม
ต้องเป็นเกลือเม็ดใหญ่ เกลือนี้ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำอะไรสิ่งไม่ดีได้ทั้งนั้นนะ
อืม
สมมติว่าเราเอาเกลือนี้ใส่ในกระปุก เล็กๆอย่างนี้นะไปขุดหลุมฝังไว้ทางเข้าหน้าบ้านเรา
ครับ อืม
ใครคิดร้าย กับบ้านเราคิดร้ายในตัวเรา ถ้าเดินข้ามเกลือนี้เข้ามาบ้านเราของเขาเสื่อมทันที
อ
ทำเราไม่ได้
ืม
ของจะเสื่อมทันที ถึงแม้เขาจะทำของใส่อะไรก็
อืม
เขาเดินยำไกลมาบ้านเราแล้วนี่มันเสื่อมทันทีทำอะไรไม่ได้
มันมันต้องเสกมันต้องอะไรไหม
ถ้าเสกก็ยิ่งดีแต่เกลือพวกนี้มันจะมีอาถรรพ์อยู่ในตัวของเขาแล้ว
อ๋อก็คือถ้าเสกก็จะ